กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมช่อง pjtm นะครับหรือ pjtm นี้นั่นเองนะครับวันนี้นะผมมีหัวข้อดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับนั่นก็คือใน 7 path เนี่ย path ไหนควรปั้นก่อนและ path ไหนควรปั้นหลังนะครับคอนเทนต์นี้สำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังจะหาปั้นตัวละครว่าควรปั้นตัวไหนดีแล้วจะผ่านคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ในเกม Honkai Star Rail เนี่ยจะผ่านได้ไหมหรือมีความกังวลยังไงคลิปนี้ผมนำบทสรุปมาให้แล้วนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปดูคลิปของผมนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้หรือหลายๆคอนเทนต์ในช่องผมให้ได้ดูกันต่อไปเนาะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับท่านผู้ชมเราไปลุยกันเลย let's go มาเริ่มที่ path ลำดับที่ 7 กันเลยนะครับนั่นก็คือ path ประสานครับทำไมผมถึงเอาประสานเอาไว้อันดับที่ 7 เพราะว่าประสานนั้นเป็นตัว buff นะครับแจกจ่าย buff ให้ทีมซึ่งมันจะมีตัวอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยสายประสานจะมีตัวบรอนยาแอสตาชิงจุนและยูกงนะครับซึ่ง4ตัวนี้คือสายประสานตัวแจก buff ให้ทีมเนาะอันนี้คือลำดับที่ต้องปั้นทีหลังเลยเพราะว่าอะไรช่วงต้นเกมคุณจะไม่มีตัวยืนแล้วก็ตัว buff ตัวเขาเรียกอะไรยื้อเกมถ้าคุณปั้นตัวนี้มาก่อนสายตัวนี้มาก่อนรับรองว่าทีมคุณเละลำบากแน่เลยในการผ่านคอนเทนต์ต่างๆของตัวเกมผมก็เลยเอาไว้ในลำดับที่ 7 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะปั้นก่อนปั้นหลังผมไม่รู้นะครับแต่ในส่วนตัวผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยประสานเนี่ยคือเอาไว้ท้ายสุดน่าจะดีสุดแหละนะเวลาคุณปั้นตัวสายอื่นมาแบบเน้นๆแล้วอยากมี damage เพิ่มเติมอะไรเงี้ยคุณก็มาปั้นสายประสานเพื่อเสริมกำลังรบของทีมคุณก็ได้นะครับไปต่อกันเลยนะครับลำดับต่อไปนะครับลำดับที่6นะครับได้แก่ลบล้างนั่นเองเนาะซึ่งลำดับที่ 6ทำไมผมถึงให้ลบล้างนะหรอลบล้างเนี่ยมันจะเป็นพวก stack เก็บ stack ทำ damage ต่อเนื่องใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะงงพี่ damage ต่อเนื่องคืออะไรมันจะมีอยู่2ประเภทนะ damage แรกก็จะเป็นตีธรรมดาฮิตเดียวลดเลือดมันจะลดหวบเว้ย แล้วประเภทที่2ก็คือตีครั้งเดียวแต่มันจะค่อยๆลดเลือดเป็นทีละนิดทีละนิดมันจะไม่ลดเลือดไปครั้งเดียวคล้ายๆมึงติดพิษอะอารมณ์ประมาณนั้น แล้วมึงก็ อะไรวะ มันก็ค่อยๆลดเลือดมึงอะมึงต้องหายาแก้อะไรสักอย่างเพื่อให้มึงกลับมาเป็นปกติพูดอย่างนี้คงเข้าใจโอเคเนาะลบล้างเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวประมาณนี้ที่เพิ่งเข้านะครับ ตอนนี้จะมีอยู่เพล่าเซมโป ลูก้าเวส คาฟกาซิลเวอร์วูฟเนาะ6ตัวเนี่ย มันจะเป็นสายลบล้างทั้งหมดเลย แต่ตัวที่เด่นๆ ที่เล่นง่ายที่สุด น่าจะเป็น Sample นะ เดี๋ยวผมมาพูดอีกทีว่าทำไม แต่ตอนนี้ขอบอกว่าอันดับที่ 6 คือลบล้างนะมันมีการเก็บ stack อะไรอีกเยอะ ซึ่งทำไม Sample ถึงเล่นง่ายเพราะว่ามันเก็บ stack ได้5 stack เป็นลมเฉือนด้วยธาตุลมตอนนี้น่าจะครบ6ธาตุมั้ง6ธาตุใน ลบล้าง เดี๋ยวผมจะมาเจาะประเด็นนะครับ ตรงนี้ว่าการที่คุณปั้นลบล้างเนี่ยมันมีดียังไง เป็นอันดับ 6 เนาะ ถ้าใครอยากปั้นก่อนเป็นอันดับต้นๆก็แล้วแต่คุณจะเล่นสายนั้น แต่ผมเล่นอีกสายหนึ่งก็เลยเอาไว้ก่อน สายนี้นะครับ อันดับที่ 6 เนี่ย มันใช้งบน้อยนะ เล่นตีตีตีแปะแปะแปะเก็บ stack ผ่านคอนเทนต์ได้สบายอยู่ ใครจะปั้นก็ปั้นนะครับ อันดับต่อไปอันดับที่ 5 ได้แก่ปัญญานะครับ เรามาดูกันซิว่าทำไมผมถึงให้อันดับที่ 5 ของ path ปัญญา ใน path ปัญญานะครับ จะมีเฮอร์ท่า เซอร์วาน ชิงฉิว ฮิเมโกะ แล้วก็จิงหยวนนะครับ ซึ่ง path ตัวเนี้ยลำดับนี้ลำดับที่ 5 มันดียังไง ใครมีตัวในเนี้ยผมแนะนำว่าตัวฟรีที่เราได้นะ ตัวแรกๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับเซอร์วานเนาะเซอร์วานเนี่ยน้องจะทำคอนเทนต์ในช่วงเมืองใต้ดินเนาะของเมืองน้ำแข็ง แล้วก็เมืองท้ายๆจะใช้น้องไม่ค่อยบ่อย ส่วนมากจะใช้เมือง2นะครับ ใครมีก็ควรปั้นไว้นะตัวนี้ผมให้อยู่อันดับที่ 5 แล้วต่อมาก็จะเป็นซิงฉิวนะครับซิงฉิวก็จะเป็นพวกเมืองที่ 2 เมืองน้ำแข็งนี่แหละ ถ้าตัวแนะนำผมให้มีก็คือจิงหยวนนะครับ คือผ่านได้ทุกคอนเทนต์เลย มาแทนตัวนี้ แต่ถ้าคุณไม่มีตัวนี้ คุณก็เอาตัวนี้เป็นเซอร์วานก็ได้นะ ผมให้แนะนำให้ปั้นซะ มันดีตัวนี้บอกเลยในช่วงดาวอะไรวะเจริโอ6เนาะตัวนี้ผ่านทุกคอนเทนต์แน่นอนนะ ได้อันดับที่ 5 ไปเนาะผ่านปัญญา ต่อมานะครับ path ต่อไปอันดับที่ 4 นะครับ ที่ควรจะปั้นและก็ปั้นให้แบบสุดๆเลยเนาะสุดได้ก็คือสุดนะครับ สุดไม่ได้ก็เอาไว้อย่างนั้น <laughs> โอเคฮะจะเป็น path อะไรไปดูกันเลย path อันดับที่ 4 ได้แก่ path ฟื้นฟูครับ เรามาดู path ฟื้นฟูนะครับท่านผู้ชม คือตอนนี้ฟื้นฟูมีเท่านี้นะใน patch 1.3 ซึ่งทำไมผมถึงให้ฟื้นฟูอยู่อันดับที่ 4 เพราะว่ามันเป็นตัวสำคัญในทีมมากๆ ถ้าไม่มีก็คือผ่านคอนเทนต์ยาก มันจะไม่มีตัวยื้อเกมนะครับ คุณต้องมาฟาร์ม คุณต้องทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้ตัวละครหลักหรือ DPS ของคุณมันถึก เพราะงั้นตัวฟื้นฟูเนี่ยจึงสำคัญจะได้ฮิวเพื่อนแล้วก็ยื้อเกมได้ เราก็จะได้ตีมอนแบบราบรื่นนะครับ ผ่านคอนเทนต์ฉลุย ซึ่งตัวฟรีที่คุณได้มาแน่ๆก็คือนาทาชานะ คุณได้มาแน่คือนาตาชา นาตาชาเนี่ยมีดีตรงที่น้องฮิวนะ น้องฮิวต้นเกมได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งแล้วก็ เวลาเลือดน้องเหลือน้อยเนี่ยน้องก็จะฮิวเด้งเลือดขึ้นมา แล้วก็ฮิวหมู่ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ตัวนี้ที่ควรปั้นเลยให้สุดเลย 80 เลยเนาะ ต่อมานะครับ อันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ 3 นะครับ 1 ใน 3 จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ path อนุรักษ์ครับ ถ้าพูดถึง path อนุรักษ์เนี่ย คุณจะมองว่าเอ้ยมันเป็นโล่ว่ะ ไอ้สายโล่เนี่ยไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เลย มันกาก มันไม่มี damage มันไม่มีอะไรทั้งนั้น คุณอย่ามองข้ามจุดนั้นสิครับ มันมีครับ มันมี แถมมีดีอีกด้วยนะครับ บอกเลย เช่นเจ path เนี่ยแจกโล่ทั้งทีมนะ ก็คือมันขึ้นอยู่กับ def ยิ่ง def เราเยอะโล่กับเราก็หนานะครับทำให้เพื่อนไม่ตายง่าย แถมเลือดไม่ลดเพื่อนไม่ตายโอ้คอนเทนต์นี่บอกเลยผ่านฉลุยทุกคอนเทนต์ยิ่งตอนนี้นะครับมี simulate ใหม่มนแมลงใช่ไหมตัว J Path กลับมาฮอตติดเทรนนะครับบอกเลยว่า TS แน่นอนตัวนี้นะให้มีไว้ติดตัวจะดีใครหลุด rate มาไม่ต้องแบบเสียใจนะครับน้องมีประโยชน์แน่นอนเนาะ ต่อมานะครับตัว4ดาวที่ได้ฟรีน้องมาสเซเว่นนะครับก็คือ number 7นั่นแหละ น้องมาสเนี่ย หลายๆคอนเทนต์น้องจะช่วยผ่านได้เนาะโดยเฉพาะ simulate เนี่ยบอกเลยว่าน้องมีดีมากตัวนี้ใครมีก็ควรปั้นเก็บไว้นะครับยิ่งเป็น C6 นี่บอกเลยว่าตัวแท้งดีๆนี่เอง แล้วก็ สะท้อนกลับเนี่ยบอกเลยว่าฮิวตัวเองได้ด้วยโดยไม่ต้องให้เพื่อนฮิวงะของดีบอกต่อแถมให้โล่เนี่ยปริมาณเยอะด้วยนะครับป้องกันเพื่อนทีมได้ดีมาก อันนี้คืออันดับที่3ของเราให้แนะนำให้ปั้นไว้นะครับปั้นก็ปั้นมาสเซเว่นเลยนะ ตัวนี้มันจะทำให้คุณผ่านคอนเทนต์ได้สบายมากขึ้นนะครับต่อมานะครับ2อันดับสุดท้ายนะครับลุ้นกันว่าใครจะได้อันดับ1อันดับ2เนาะในอันดับที่2นะ path ที่จะได้เป็นอันดับ2ได้แก่ แทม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 นั่นก็คือ path ล่าสังหารนั่นเองนะครับ path ล่าสังหารเนี่ยทำไมผมถึงให้อันดับ2นั่นหรอมันมีครับก็คือช่วงแรกมันเป็น meta ของ seele ใช่ไหม seele น้องจะล่าสังหารนะครับอยู่ฝ่ายล่าสังหารควอนตัมคือ skill น้องเนี่ยจะเป็นประเภทที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยว ทุกคนนะครับเป้าหมายเดี่ยวทั้งหมดเลยแต่ไอ้พวกเนี้ยล่าสังหารเนี่ยมันจะเน้นบอส ซะส่วนใหญ่ เช่นคุณลง simulate ใช่ไหมลงดันลงหาอะไร relic หรือหาของสวมใส่อะไรเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยจะตีบอสหนักหนักที่สุดแล้วคล้ายๆ assassin น่ะให้พูดอะ แต่ตัวมันจะบางค่อนข้างบางคือโดนมอนเตะทีเดียวก็หายแล้วอะ <laughs> แนะนำว่าให้ปั้นเป็นอันดับ2ไว้ก่อนเลยนะควรปั้นไว้นะครับตัวที่เราได้ฟรีมาจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นน้องดันเฮิงนะครับดันเฮิง หรือ ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าดังโงะนะครับน้องดังโงะ <laughs> น้องดังโงะเนี่ยมันจะตีเป็น critical นะครับแล้วก็ตีแรงในเฉพาะเป้าหมายเดี่ยวแนะนำว่าให้ปั้นเป็นอันดับต้นๆเลยนะคุณจะผ่านคอนเทนต์ได้เยอะมากเช่นตีบอสช่วงแรกจะอ่านเฮ้ยมันตีเบาจังว่าอะไรพอคุณอัพไปก็ตีโคตรแรง ulti มาจิ้มทะลุทีบอสหายนะครับ ถ้าคุณได้5ดาวหลุด rate มาคุณได้ตัวนี้คุณก็ปั้นไว้ระดับกลางๆพอเพราะว่าของส่วนมากมันจะไปอยู่เมืองท้ายๆนะอันนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่แนะนำว่าให้ปั้นดันเฮิงไปก่อนหรือน้องดังโงะของเรานั่นเองนะครับให้ปั้นเป็นอันดับ2ไปเลยและมาถึงอันดับสุดท้ายนะครับที่ควรปั้นเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับอันดับที่1ของเราในวันนี้นั่นก็คือ path ทำลายล้างนั่นเองครับใน path ทำลายล้างนะครับคุณจะเห็นได้ว่าตอนนี้ตัวละครค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะ path ทำลายล้างเนี่ยเป็นตัว fighter ดีๆนี่เองนะครับที่ยื้อเกมได้นะรักษาตัวเองได้ตีแรงนะครับ มีทุกองค์ประกอบนะครับในตัวตัวเดียว เริ่มแรกคุณจะได้ตัวเอกมานะครับ ก็คือตัวละครเราเนาะในครั้งนี้ผมขอใส่ชื่อเป็นตัวเอกอันนี้แล้วกันนะ ทุกคนคงไม่ว่านะ <laughs> ก็คือตัวเรานะครับก็จะเป็น path ทำลายล้างนั่นเองครับ แนะนำว่าให้ปั้น ให้สุดเท่าที่จะสุดได้ ในเกม Honkai Star Rail เนี่ยคือตัวละครเอกเราอ่ะมันจะมีประโยชน์แบบเยอะมากนะครับ เยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงเนาะเทียบกับอีกเกมนะ คือแบบ <sighs> ไม่อยากพูดนะ <laughs> เอาเป็นว่าคุณเป็นสัมผัสเอาเองแล้วกันเนาะ ส่วนเรามาพูดถึง Honkai Star Rail เนี่ยไอตัวเอกของเรามันมีดียังไง ตัวแรกเริ่มเลย ถ้าคุณปั้นแบบ เพราะว่ามันเป็น path โจมตีกายภาพเนาะและเป็น path ทำลายล้างด้วย ยิ่งคุณ break point เท่าเยอะเท่าไหร่ก็ตีมอนปิด job แรงอะไรก็ติดคีโอ้โห 3-4 พันตีดอกเดียวมอนหายในช่วงแรกก็คือแนะนำว่าให้ปั้นตัวเอกของเราไปให้สุดเท่าที่จะสุดได้ก่อนนะแล้วค่อยไปไล่ไล่ตามที่ผมแนะนำไปว่าควรปั้น path ไหนอะไรก่อนยังไงเนาะ path ไหนปั้นก่อนปั้นหลังก็ตามนั้นเลย ซึ่งตัวเราในอนาคตพออยู่เมือง จาริโอ6ใช่ไหมมันจะเปลี่ยน path ได้เว้ย คือไอ้ตัวนี้มันมีดีตรงที่ว่ามันเปลี่ยน path ได้มันเป็น path อะไรรู้ไหมมันเปลี่ยนมาเป็น path อนุรักษ์ได้เว้ยเฮ้ยอย่างเจ๋งมันก็เหมือนในค่ายของโฮโยนะมันมีตัวละครของเราตัวเอกใช่ไหมสามารถแบบใช้พลังธาตุของธาตุอื่นได้ใช่ไหมแต่ไอ้พอมาเป็น Honkai Star Rail เนี่ยไอ้ path อนุรักษ์มันเด่นเลยไอ้ตัวเอกของเรามันเด่นตรงที่ว่ามันเป็นแท้งได้ยื้อเพื่อนได้แล้วก็คิวตัวเองได้ทำ damage ได้ครบเครื่องบอกเลยว่า CM ธาตุอนุรักษ์ก็ไม่แพ้กันที่ควรปั้น ถามว่าเลเวลมันใช้ด้วยกันไหมมันใช้ด้วยกันครับ มันไม่แยกนะคุณปั้นเลเวล1ถึง80 มันใช้ด้วยกันครับ แต่ที่จะเปลี่ยนก็คือพวก passive skill แค่นั้นที่คุณต้องไปฟาร์มแล้วมาเปลี่ยนแค่นั้นเลย แล้วก็ของ แล้วก็ light cone นะที่ต้องเปลี่ยน แค่นั้นจริงๆนะครับ มันครบเครื่องจริงๆ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ 7 อันดับในวันนี้ที่ผมได้เรียงให้ท่านผู้ชมนะครับ ตั้งแต่ path สุดท้ายที่ควรปั้นหลังไปจนถึง path แรกๆที่ควรปั้นก่อนเนาะโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 7 path ที่ควรปั้นก่อนและปั้นหลังเนาะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะได้คำตอบแล้วนะครับ ว่าควรจะปั้น path ไหนก่อนดี เพื่อที่จะได้ผ่านคอนเทนต์ให้ได้อย่างสบายใจเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผม pjtm หรือ pjtm นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าเจ้า อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ติดตามให้ด้วยล่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย